อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดค่ำวันนี้ 29 เมษายน ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 30 เมษายน พายุฝนฟ้าคะนองเคลื่อนตัวไปปกคลุมตอนบนของไทย เหนืออีสานเตรียมรับมือ ส่วนบริเวณประเทศไทยตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเตรียมรับมือฝนระลอกใหม่ตกหนัก รายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตปริมาณฝนระหว่างวันที่ 29 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคม ในช่วงนี้ยังต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะพายุฤดูร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทย มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะประเทศไทยตอนบน เหนือและอีสานตอนบน รวมทั้งภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พี่น้องบริเวณดังกล่าวขอให้เฝ้าระวังกันด้วยค่ะ ทิศทางของลมเริ่มเปลี่ยนเป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดสอบเข้าหากันกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านจากอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามัน บริเวณด้านทิศตะวันตกประเทศไทยคือภาคเหนือภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองด้านหน้าเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่ ส่วนลมระดับบนที่ 5,500 เมตร จะเป็นลมตะวันออกหรือลมค้านำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ รวมทั้งอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยด้วย ตอนบนของไทยยังมีพายุฝนฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศ ให้เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตก โดยเฉพาะภาคเหนือ อาจมีน้ำท่วมขังในระยะสั้นๆได้ ในช่วงวันที่ 2 ไปจนถึง 9 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนลดน้อยลง ส่วนภาคใต้ฝนจะกระจายตัวได้ดีในช่วงวันที่ 2 ถึง 9 พฤษภาคม เพราะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมากขึ้น ระหว่างวันที่ 10 ไปจนถึง 13 พฤษภาคม สภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มแน่ทิศมากขึ้น ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคกลาง เตรียมรับมือกันด้วยค่ะทิศทางของฝนจะเริ่มมีการเปลี่ยนทิศจากทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตก และปริมาณฝนจะเกิดขึ้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเพิ่มมากขึ้น กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 12 เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ 29 เมษายน ในวันที่ 29 มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรี พรุ่งนี้วันที่ 30 เมษายน จนถึง 1 พฤษภาคม กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือนที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และอาจมีลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ำคืนวันนี้ 29 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 30 เมษายน แต่ละภาคยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ และฝนมากที่สุดจะอยู่ตอนบนของไทย คือภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่ภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นถึง60%ของพื้นที่ค่ำคืนวันนี้โมเดลของ ECMWF ฝนสะสมจะถล่มบริเวณตอนบนของภาคเหนือเลยค่ะ และอาจมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้ ได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก และพิจิตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงกลางวันอยู่ที่ 29-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองเหลือเพียง30% ของพื้นที่ บางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรง คาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด พรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออก อากาศจะร้อนโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 25-26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้ช่วงเช้าประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้ปริมาณฝนที่ภาคเหนือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ จนถึงประมาณวันที่ 1 พฤษภาคม ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ หลังจากนี้วันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไป จะเหลือฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลางด้วย ช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ภาคกลางภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนจะดีงามเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นฝนร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้ 29-1 พฤษภาคมฝนยังอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ หลังจากนั้นวันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไปเหลือฝนเพียงร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ฝนจะเริ่มลดน้อยลงค่ะ คาดการปริมาณฝนในช่วงเดือนพฤษภาคม ภาคเหนือ ครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมจะมีอากาศร้อนอบอ้าว มีฝนฟ้าคะนองได้บางวัน และจะมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นหลังกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว เริ่มมีอากาศร้อนน้อยลง มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเกือบทุกวัน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เช่นกันค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม หลังกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ฝนจะตกหนักบางแห่งค่ะ ทุกภาคทั่วไทยเตรียมรับมือปริมาณฝนอาจอยู่ที่ประมาณ 40-60% ของพื้นที่ในเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ปริมาณฝนที่มากที่สุดจะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม มีฝนประมาณ 60-80% ของพื้นที่ค่ะ อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ช่วงค่ำวันนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนบนของไทยคือเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ส่วนภาคกลางจะมีฝนที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทซึ่งปริมาณฝนจะตกได้บางแห่งช่วงเช้าวันที่ 30 เมษายนจะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่อำเภอแม่สายเชียงแสนแม่ใจอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพานอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวอำเภอเทิงพญาเม็งรายเชียงรายถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดในช่วงเช้าของวันที่ 30 เมษายนเริ่มตั้งแต่อำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นขุนตาลอำเภอเทิงพญาเม็งรายเวียงเชียงรุ้งดอยหลวงแม่สายแม่จันเวียงชัยส่วนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจะมีฝนได้เพียงบางเบาพื้นที่บางพื้นที่จะเป็นท้องฟ้าโปร่งค่ะจังหวัดเชียงรายตอนล่างอำเภอแม่ลาวอำเภอพานอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าจะมีฝนกันได้เล็กน้อยกราบขอบคุณ FC เวียงป่าเป้าค่ะไม่ค่อยได้ปักหมุดให้กับพี่น้องเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าค่ำคืนวันนี้ฝนน้อยส่วนช่วงเช้าจะมีฝนได้เป็นฝนเล็กน้อยบางเบาค่ะ ส่วนจังหวัดพะเยาอำเภอภูซางเชียงคำอำเภอจุนภูกามยาวแม่ใจจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะส่วนที่อำเภอปงและอำเภอดอกคำใต้จะมีฝนได้เพียงบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะในช่วงเช้า ในเวลาเดียวกันประมาณ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีฝนที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอลับแลอำเภอตรอนจังหวัดพิษณุโลกจะมีฝนที่ชาติตระการวังทองวัดโบสถ์พรหมพิรามบางระกำอำเภอเมืองพิษณุโลกบางกระทุ่มจังหวัดกำแพงเพชรจะมีฝนเกิดขึ้นที่พลานกระต่ายลานกระบืออำเภอเมืองกำแพงเพชรส่วนจังหวัดสุโขทัยมีฝนบางเบาที่อำเภอเมืองสุโขทัยบ้านด่านลานหอยและคีรีมาศส่วนที่กรงไกรลาดจะมีฝนตกหนักได้ช่วงเช้าๆประมาณ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา จังหวัดพิจิตรช่วงเช้าจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองพิจิตรสามงามวัชระบารมีตะพานหินโพประทับช้างบึงนารางโพทะเลบางมุนาคส่วนจังหวัดนครสวรรค์ภาคกลางใกล้กับภาคเหนือตอนล่างอำเภอก้าวเลี้ยวชุมแสงอำเภอเมืองนครสวรรค์จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะฝนจะตกบางพื้นที่เท่านั้นในช่วงเช้าบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ในช่วงบ่ายของวันที่ 30 เมษายนภาคเหนือจะมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงอีกครั้งในจังหวัดเชียงราย FC อำเภอเวียงป่าเป้าจะได้รับน้ำฝนในวันที่ 30 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปอำเภอเมืองเชียงรายแม่สวยอำเภอพานอำเภอแม่ลาวอำเภอเวียงป่าเป้าจะมีฝนตกหนักส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่แม่อายอำเภอฝางชัยปราการอำเภอพร้าวเชียงดาวจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะที่ชัยปราการและอำเภอฝาง ฝั่งตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเสมิงแม่วางฝนอาจตกเล็กน้อยจนถึงปานกลางในจังหวัดเชียงใหม่และที่อำเภอแม่แจ่มกัลยาณิวัฒนาอาจมีฝนตกหนักเพราะในแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมและอำเภอแม่ลาน้อยจะมีฝนตกหนักค่ะส่วนที่อำเภอปายปางมะผ้าจะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะฝนฟ้าคะนองฝนตกลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำตอนบนของภาคเหนือส่วนที่ลำปางตั้งแต่อำเภองาวอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองลำปางแม่เมาะห้างฉัตรเกาะคาและแม่ทะจะมีฝนเล็กน้อยจนถึงอำเภอเสริมงามสบปราบส่วนอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกอาจมีฝนได้เพียงบางเบาหรือเป็นลมพัดแรงเท่านั้นค่ะในจังหวัดแพร่จะมีฝนตกหนักที่อำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่อำเภอสูงเม่นจังหวัดน่านจะมีฝนเกิดขึ้นตกหนักฝั่งตะวันออกใกล้กับสปป.ลาวในเขตจังหวัดน่านได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือแม่จริม ส่วนฝั่งตะวันตกของจังหวัดน่านได้แก่อำเภอปัวท่าวังผาเชียงกลางสองแควจะมีฝนตกลมกระโชกแรงใกล้กับจังหวัดพะเยาฝนจะตกหนักในช่วงประมาณ 14 นาฬิกาช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่อำเภอเมืองพะเยาที่อำเภอปงอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาและท่าวังผาจังหวัดน่านสองแควอำเภอเมืองบ้านหลวง พื้นที่สีแดงฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่สปป.ลาวไซยบุรีหลวงพระบางค่ะตอนล่างของภาคเหนือในช่วงบ่ายฝนจะตกหนักในจังหวัดตากอำเภอเมืองตากอำเภอวังเจ้าพบพระและอุ้มผางกำแพงเพชรจะมีฝนตกหนักในช่วงบ่ายที่คลองลานโกสัมพีนครปางศิลาทองฝั่งตะวันตกใกล้กับจังหวัดตากค่ะ หลังจากนั้นในช่วง 21 นาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือจะเหลือฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ำคืนวันนี้ 29 เมษายนจะมีฝนตกได้เพียงบางแห่งในจังหวัดมุกดาหารเป็นฝนเล็กน้อยเข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ 30 ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักในจังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยท่าลี่ภูเรือด่านซ้ายนาแห้วอำเภอภูหลวงหนองหินภูกระดึงจะมีฝนตกหนักส่วนฝั่งตะวันออกของจังหวัดเลยอำเภอเอราวัณผาขาววังสะพุงมีฝนเล็กน้อยค่ะจังหวัดขอนแก่นฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นภูผาม่านสีชมพูชุมแพ จังหวัดชัยภูมิตอนบนของชัยภูมิอาจมีฝนกันได้เล็กน้อยคืออำเภอคอนสารหนองบัวแดงภูเขียวและบ้านแท่น ช่วง 16 นาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนจะเริ่มลดน้อยลง ช่วงดึกประมาณ 1 นาฬิกาของวันที่ 1 พฤษภาคมจะมีฝนตกหนักในจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินโชคชัยปักธงชัยวังน้ำเขียวหนองบุญมากคอนบุรี 30 ไปจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนได้เล็กน้อย ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ 1 ปริมาณฝนจะตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขา แนวปะทะอากาศ คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองบัวลำพู จังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร สุรินทร์ มหาสารคาม บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ วันที่ 1 ช่วงดึกๆ จะมีฝนตกหนักและฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมอยู่ที่ภาคกลาง ภาคเหนือ ในวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 2 ค่ะ ภาคกลาง ค่ำคืนวันนี้ และภาคตะวันออก ประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยในจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมือง ชุมแสงหนองบัว โกรกพระ พยุหคีรี ไผ่สาลีตากฟ้า จังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมือง หนองขาย่าง ทับทัน สว่างอารมณ์ หนองฉาง จะมีฝนตกในช่วงค่ำคืนประมาณ 23 นาฬิกา จังหวัดชัยนาท วัดสิงห์มโนรม อำเภอเมืองชัยนาท จะเป็นฝนเล็กน้อย ช่วง 23 นาฬิกาจนถึง 1 นาฬิกา ภาคกลาง โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ 3 นาฬิกาของวันที่ 30 เมษายน และตกหนักบางแห่งได้ด้วย ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ช่วงเช้าของวันที่ 30 ฝนจะตกหนักที่สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตรค่ะ ทั้งภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างยังมีความชื้นเพียงพอจากลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดสอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ภาคตะวันออก ช่วงดึกวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยท้องฟ้าจะโปร่ง มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม ในวันที่ 30 เมษายน จะมีฝนเกิดขึ้นตามแนวชายฝั่ง ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราดเป็นฝนบางๆเบาๆได้เท่านั้นค่ะ ส่วนวันที่ 1 ช่วงเช้าประมาณ 1 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา จะมีฝนที่ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราและสระแก้ว ส่วนชลบุรีตอนบนได้แก่พานทอง พนัสนิคม อำเภอเมือง บ้านบึงจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ช่วงวันที่ 1 พฤษภาคมเช้าเช้าจะมีฝนตกในจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว คลองหาด วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ เขาฉกรรจ์ จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดสระแก้วในวันที่ 1 ช่วงเช้าเช้าค่ะ ส่วนวันที่ 19-30 ภาคตะวันออกมีฝนน้อยค่ะ ภาคใต้ฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ค่ำคืนวันนี้ค่อนข้างน้อยค่ะ ปริมาณฝนยังเกิดขึ้นได้บ้าง แต่เป็นฝนบางเบา เช่นในจังหวัดสงขลา เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมเป็นฝนบางเบา ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ฝนน้อย ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ ส่วนลมฝ่ายตะวันตกจะมีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน ในวันที่ 1 พฤษภาคม ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ ซึ่งยังไม่เข้าสู่ฤดูฝน หากเป็นฤดูฝน ลมมรสุมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ในวันที่ 2 พฤษภาคมเป็นต้นไปปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะเพิ่มขึ้น โดยเน้นตกหนักถึงหนักมากช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักในบริเวณดังกล่าวค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนั้นยังมีความชื้นสะสมอยู่ในประเทศไทย ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังพัดสอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ จึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง โดยอาจกลับมามีฝนใหม่ ฝนรอบใหม่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมไปจนถึง 13 พฤษภาคมค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ